มันกันยาวๆกันไป13แล้วพี่น้อง13แล้ว งัวก็หลายอยู่คือเก่าแล้วพี่น้องงัวก็หลายอยู่คือเก่า บรรยากาศซื้อขายงัวโอ้นี่ก็ตัวผู้แดงอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวผู้ จักบาทละพ่อเนี่ยตัวนี้
ก็สาวด้วย
ฮะ
จะได้9,500
9,500แม่สาวน้อย9,500บ่ถึงหมื่น <laughs> เอาไปพ่อบ่ถึงหมื่น
ลูกซีไว้
ลูกซีไว้อีกต่างหากเด้อเนี่ย บ่ถึงหมื่นน่ะ9,500บ่ถึงหมื่นน่ะลูกซีไว้อีกต่างหากตัวเมียพร้อมเนาะไอ้อีกตัวนึงอ่ะตัวนี้หลายมันเลยนี่
ตัวนี้ 16ยังต้น10,000
10,000เดี๋ยวนี้10,000เอามาสองอยู่วะ
แม่นมาสองตัว
เอาเบอร์โทรเลยครับเบอร์โทร
ขายสองตัว
มีแน่หรอตัว เอาเบอร์โทรแน่
098
098 650
7323
7323มาโทรเข้ามาเด้อ พอเสสีสมเด็จเนาะ
ห้อง
อันนี้เราได้รู้กันตัวนี่ห้องไปซื้อว่า
เป็นสาวใหญ่
อ๋อสาวใหญ่เนาะสาวใหญ่ผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัว หลายอยู่เลยพี่น้องหลายอยู่ บรรยากาศซื้อขายงัวก็คึกขึ้นนะพี่น้องคึกขึ้น นี่ก็ตัวผู้ใหญ่เด้อพี่น้องตัวผู้ใหญ่ดีแต่ว่ามันจักบาทพุ่น นี่ก็ตัวผู้ตัวเมีย ก็ตัวแม่น้อยแม่สาวน้อย พอเลี้ยงเอาตัวผู้มาขายบ่พอเลี้ยง
ตัวเมียก็มีครับ
ให้ตัวเมีย
ตัวเมียขาวกับเมียแดงนั่น
จักบาทแม่ขาวน่ะ
แม่ขาว 3,000 ครับ 13,000
13,000แม่แดง
แม่แดงก็16มันประมาณ8 เดือนแล้ว
16,000ท้อง8 เดือนแล้วนี่16,000สูงประมาณ140อ่อนๆอยู่พี่น้อง41 42อยู่เนาะพอเลี้ยงเนาะแล้วลูกแค่ตัวพอเลี้ยงตัวนี้
ได้ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวแม่นี่เด็ คือกัน
นี่เป็นแม่สาว
แม่สาวเนาะ
แม่นครับ
แม่สาว ติดโบสถ์พร้อม เครื่องดำครบ เอาเบอร์โทรพอเลี้ยงเนี่ยนี่
065
065
247
247
8023
8023พอเลี้ยงบ้าน คูเมืองเนาะ ตัวเก็บแม่นบ่กะ
บ้าน
ตัวเก็บ
ครับครับ
อ๋อนี่เด้สองตัวนี้เด้
16,000
อันนี้ตัวละ16,000เนาะสองตัว
อ๋อสองตัวนี่16,000
อ๋อสองตัว16,000
แม่นครับ
ตัวละ8,000นั่นตัว
แม่นครับ
<laughs> ตัวละ8,000พี่น้องต่อได้อีกต่างหากเอาไปท่อมอีกหน่อยเนาะว่าเลี้ยงเอาไปท่อมไปยังกับข้าวเดียวตัวงัวถูกใหญ่เร็วดิ ใหญ่กับ กินตัว10,000เนาะ <laughs> ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเลี้ยงบ่โดนกิน10,000เอากำไร4,000ลองมึงเดี๋ยวพี่น้องได้ขี่ใส่ในใส่หน้าพร้อม ตัวจิตก็ทำมึงพอเลี้ยงพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวมันก็ ขึ้นนี่พี่น้อง งัวก็ หลายอยู่วันเถอะ ให้พอ13,000น่ะ เนี่ยของพ่อป่ะ อ๋อ
ได้ยินเพิ่นว่า
ของพ่อนี่นั่น
ว่าไงเสียงคนก็
มีเสียงคนโก ก็พ่อนี่ตัน พ่อนี่ตันคนโซ่ พ่อตันเรียกบาทพ่อตัน เนี่ยพ่อตันเรียกบาท
อันนี้
แม่น
17,000
17,000แม่สาวอ่ะ
แม่บ้าน
นี่แม่แยกลูก แม่มันเอามาตัวมันนี่
อันนี้มาสี่ห้า
ต้นตัวนี้แม่นวะสองแม่นี่แม่นปะ
ก้มหนึ่ง
สองแม่แม่นปะนี่ สองนี่แม่นปะ อ๋อแม่ให้คมหนึ่งอ๋อลูกชายจับไป อ๋อพ่อให้จ้อยเอาจับให้ อันนี้เท่าไรกันนี่เท่าไรกันหมื่นเท่าไรกัน ฮะ
17,000
17,000เบอร์โทรในพอตัน
08
08
333
333
754
754 03เอาโทรหาพอตันเด้อนี่พี่น้อง สูง143ลงอยู่พี่น้องสูง143ลง ผู้ใดสนใจโทรมาพอตันเด้อนี่อีกบูหนึ่งแม่หนึ่งกับพอจ้อยจับไปเล่าพี่น้องแม่ลูกหลายไปเลยแม่ลูกของพอจ้อยจับไป 14,000นะสวัสดีครับอาจารย์ สมหวังมาโดนเลยดิอาจารย์สมหวัง
ผมก็ได้คลิปสองล่ะ
เอาครับครับครับอาจารย์สมหวังแล้วก็ทายผู้ใดสนใจก็ติดต่อติดถามเราไปพี่น้อง มึงไปแล้วพี่น้องมึงเงี้ยวๆเอาอาจารย์สมหวังคนไป แยกแม่แล้ว หลายไปเลยล่ะแยกแม่ไปล่ะ ฮะ บ่ทันได้ขาย แต่ว่าแม่ขายไปแล้ว แล้ววันนี้เสียหลายไปไหนละบาทนี่13,000แม่สาวหน่อยเนาะเอาแม่พอเป็นไหนคือของเราวะเนี่ย13,000หนึ่ง เอาเบาไปเบาไปเอาเพิ่นสิเมืองกันอยู่พี่น้องเพิ่นเมืองกันอยู่
8,000 ซื้อ16,000มาสองตัว
มึงของพ่อให้จ้อยพี่น้องพ่อให้จ้อยว่าจังหวะ จังหวะพ่อจ้อยเนี่ยพ่อตันเนี่ยโอ้เขาจะมางามเดี๋ยวพ่อจ้อย15,000นะโอ้เขาไหม อนาคตเขาไปอยู่โดนนี่เขามัน <laughs> เขาไปเฮี้ยนโดนเนี่ยนี่15,000นะแม่ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องแต่ว่าโค้งสางเราได้ลูกแค่ตัวพอจ้อยนี่ ลูกสองเนาะเอาไม่อย่างเนาะเอาโอ้ย
สองคนเลยบ้าเนี่ย
โอ้ ลม
เรียนเลย
เอาไปยังอ่ะ
พูดเขาเที่ยง
เจ็บปะล่ะวะ มันโอ
สมั้ยพุทธาลงมือเป็นเดียรักษา2 เดือนแล้วบริษัทจังขึ้นนะ มันต้องเรียนนี้เลย
โอ้ยเต็มเรากล้องข่อยว่างั้นน่ะได้ภาพพ่อหมดแล้ว <laughs> เท่าไรกันนี่เมื่อใด เมื่อเท่าไรกัน
อยู่ดิโอ้สงกรานต์
15,000
15,000เอาเบอร์โทรพอจ้อยนี่
098
098
139
139
3098
3098เอาโทรมาเด้อพี่น้องพอให้จ้อย บ้านผำโทรเรียกโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง
ช่วยบ่เรียนนี่ช่วยตีเลยตีมาเลย
มาอยู่ตำหงาแล้วเจ้าเลย
แม่นว่าให้งัวเจ้าอ่ะ
โอ้ยงัวผมมาเดี๋ยวนี้ครับ
บ่ได้มาโอ้ยเอา โอ้งัวออกดีแต่พี่น้องมังหันแต่ว่าผมก็ถ่ายติดอยู่ดอกตี้มังหันติดแต่ว่าติดทำได้ดอกมึงเอาเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเต็มๆบันได มีแมวมีแมวนิดหน่อย มันกระโดดทรงเชงกันเหยียบก้นนะพี่น้องมังหันงัวก็ได้ ไปไรไอ้งัวเจ้า มากับไผมื้อนี้เขามันมาบ่ไผอยู่ไสไอ้งัวอยู่ไสบ่ไร ฮะ มันไปอยู่บ่นะ
ต่อรักดีว่าหัน
เจ้าบาทแล้วเนี่ยของเจ้าไอ้งัวเจ้า
นี่ครับ
เดี๋ยวเจ้าบาทเดี๋ยวนี้บ่
แม่นทองให้2 เดือน
เจ้าบาทละบัดนี้
ผมว่าเสีย15,500
15,500พะนะท้องยังไว้
ท้อง2 เดือนท้องบักอัน โซกะแลก
ช็อกโกแลตเนาะเราเดี๋ยวเราดูจักตัว
ใบหลอดครบเรียบ
ใบหลอดครบเนาะเราดูสองเอาเบอร์โทรนี่
061
061
596
596
9285
9285เอาโทรมาเด้อของพ่อยัง
ของ พ่อหนูครับ
พ่อหนูแม่สังเนาะพ่อหนูแม่สังไปไสแล้วพ่อหนูแม่สัง
เรายางไปซื้อ
ย่างไปหางัวโอ้ยเราตาดีเลยแม่หนูพ่อสังอ่ะโทษถามเพิ่นไปแม่พ่อหนูแม่สังลูกชายเรามาขายให้พี่น้อง อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัว ขายงัวก็คึกคืนดีอยู่พี่น้องบรรยากาศ ม่วนเด้อพี่น้องม่วนม่วน เนาะโอ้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  โอ้นี่เด้ตัวนี้ก็ใหญ่เด้อพี่น้องเด้ตัวนี้ก็ใหญ่เลย ใหญ่ดีอยู่วันต่อไป นี่เด้ตัวนี้
นี่ละตอนนั้นเป็นบุญนี่ละ
คนก็สิเริ่มสิได้ซื้อได้ขายกันนะเป็นได้พอมาซื้อมาขาย
โอ้ยมาอย่าง
มาย่างเมืองเนาะเอา ไอ้มือเนี่ยมาตัวมือนี่
มาเดียวขายแล้ว
เรียบร้อยแล้วนี่ป่ะ
พูนครับฝากกันไปแม่สาว
โอ้นั่นป่ะโอ้นั่นเรียบร้อยแล้วเอา
ไม่ได้ยัง
ของพ่อของห้อยเลยก็เจ้า มาน้ำห้อยหำนี่เนาะ อ๋อพอคุณป่ะ อ๋อพอคุณเอาเด้อได้ขายแล้วพี่น้องเอายังกันอีกคุณ ได้เล่แล้วเอาแล้วว่านี่ ดีตัวบริการผสมยากเนาะ โอ้ เรียบร้อยแล้วพะนะ ได้เล่เรียบร้อยแล้ว
มันบ่ทันขึ้น
เรียบร้อยแล้วว่าหัน <laughs> สวัสดีครับได้มาโตมานี่ มาหลายนี่หลายมาไหนนี่
ตัวนี้ของเพิ่นงัวผมมันครอบงัวผมผมเลย
เด้โอ้ได้กำไรตัวนี้ วันนี้ต่อมาเพิ่นว่างัวทองนี่บาทนี่ <laughs> เฮ้ยตัวไหนก่อนเนี่ยแม่นี่ว่ะอ๋อเนี่ยแม่แดงนี่เห็นวะ อันนี้ผสมแล้วเด้อพะนะผสมมองหัน นี่แต่พอพันธุ์มัน <laughs> จับจะเลยจับจะเลยพอพันธุ์มัน <laughs> นี่เอาสิติดว่าติดกับบ้ากันอีกเรื่องนึงเนาะ เนี่ยตัวท้องเพิ่นว่ามีแล้วเด้เพิ่นว่าเด้เพิ่นสิผสมไม่ว่าได้เด้ เท่าใดกับตัวนี้ผสมแล้วนี่
16,000
16,000เนาะต่อรองไปอันนี้แม่นี่แต่บาทนี่
แม่นี่ 9,000
9,000บ่ถึงหมื่น
บ่ถึงหมื่น
แม่นี่แต่บัดนี้โอ้
14,000แม่นี่
14,000พะนะโอ้นี่14,000สูงประมาณ147ได้อยู่พี่น้อง โอ้ยตะกี้มันบอกว่าได้ดอก ขายตามเนื้อผ้าเอาเบอร์โทรนี่นี่ครับพ่อให้
085
085
63
63
68
68
774
774เอาโทรเข้ามาเด้อพี่น้องบ้านหนองขามเนาะ สามารถโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปมันหากินน้ำกันท่าบ่ไปหยังบ่ไปหยัง ครับผมนี่แหละพี่น้องการซื้อขายงัว ไม่หยังไม่หยัง ฮะ ไม่หยังมันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
มันหาย
เป้ <laughs> มันหายเพ่งเพ่งอยู่บ่
มันตีวงกว้าง
มันตีวงกว้างไง
พ่อใหญ่นั่นเราขายจักบาทพ่อใหญ่
เอามันก็ผูกขาหน่อยเลยเด้อล่ะ นั่นแหละขามันก็มัดมันได้อยู่เด้อล่ะนะโอ้นี่แม่นี่มันน่ะโอ้บอกเพิ่นนั่นน่ะมันหายเด้อนั่นน่ะ
บอกบ่ง่วงแล้วว่า
เอาเพิ่นนะครับพี่น้องบรรยากาศซื้อขายงัว มันก็ยังไปอ้อมสนามแล้วพี่น้องงัวหูก็หาบ่เห็นเลยพี่น้อง คนก็เริ่มนั่งเริ่มปวดแข้งปวดขาแล้ววันต่อไป ซื้อขายงัว นี่งัวตัวนี้มันจะหายนะ มันเอาดิมันเอาอีหลีดิแม่นี่
เดี๋ยวดิเขาเริ่มไป
เอา นี่ตัวนี้ก็งามดีพี่น้องตัวนี้ก็งามดีตัวนี้ใหญ่พี่น้องนะ ตัวนี้ใหญ่ดีวันต่อไป หลายไปละพอตัวนี้ พอให้ตัวนี้ เปิดร้านสองกัวหลายมันเลย20,000 กว่า 25,000ต่อรองไปพี่น้องต่อรองไป แม่แยกลูกเนาะเฮ้ยแม่
บ่แม่นเป็นแม่ลูกเลย
อ๋อนี่เหรอลูกอ่ะ โอ้เป็นแม่ลูกแล้วพี่น้องลูกตัวเมียพร้อมนี่ลูกตัวเมียลูกเราบ่สมยังไว้นี่ลูกเราเป็นลูกผู้ใด บ่ฮู้เนาะลูกบ้านๆเฮาเนี่ยพี่น้องแล้วลูกจักโตเหรอ สองตัวเนาะ ประมาณสองตัวเลยพี่น้องเท่าไหร่ก็ 25,000เอาเบอร์โทรนะครับ โอ้จำเบอร์บ่ได้ว่าไปหยังจำไปหยังจำเบอร์โทรบ่ได้พี่น้องจำเบอร์โทรบ่ได้ ธรรมดาพี่น้อง นั่งเสียเพิ่นก็บ่ได้ถือเบอร์โทรมานำเนาะมันก็จำเบอร์บ่ได้เบอร์มันก็ตั้งว่า10โตเนาะมันก็นับบ่ชนะ นี่ก็ตัวนี้ก็สี
เศร้าแล้วเหงาเลยตอนนี้
เป็นไงต้องเหงาอ่ะ เหงาเฮ็ดหยัง <laughs> ขายโลด
เดี๋ยวว่าเหงารอมึงเดี๋ยว
มันสิขาดทุนน่ะ
ขาดแล้วล่ะนี่
ขาดหลายปานใดล่ะตัวเนี่ย
มันได้ขายกับขาด
ขาดกำไรพะนะ
2,000 ก็ตัวว่าขาดทุน
นั่นเอ้ยจะว่าผู้ใดสิเลี้ยมไผมันบ่ <laughs> เจ้าพ่อห้อยกับพ่อค้าสิเลี้ยมกันบ่บาทนี่พ่อห้อยกับพ่อค้าสู้กันเอา ผู้ใดชนะผู้นั้นก็ได้เงินเท่านั้นละเอากันอีกแล้วบัดนี้ <laughs> เอาลูกกับเมียซบเอากันแล้ว <laughs> ผู้ใดชนะกับผู้นั้นได้เงินเท่านั้นละเนาะ <laughs> เอาเมืองกันไปเมืองกันไปเพิ่นสิซื้อสิขายกันนี่พี่น้อง เมืองกันไปเมืองกันยาวๆไปพี่น้อง งัวช่วงนี้มันก็สิได้ขายกันอยู่พี่น้อง ตลาดงัว คือเกินอยู่พี่น้อง เกินดีอยู่ เอาบรรยากาศซื้อขายงัว เอาส่ำนี้ก่อนนี่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ หาสายหูก็หาให้บ่ได้เด้อพี่น้อง ว่าพื้นงัวก็หลายโพดละ มันนั่งหาบ่พ้อ เขาเจ้าก็ว่าเอามาขายเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็เบิดแล้วเพิ่นว่า เจ้ามึงแม่นี่มันสิหูบ่นี่ ไปมึงกัน แม่สูงๆ ยังไงนั่นสิแม่นหูบ่ เป็นมึง โอ้
คู่นี้ก็ได้ไป คู่นี้ไป
นี่ก็สิได้ขายกันอยู่ โอ้ นี่ หูอยู่พี่น้อง นี่ หูอยู่นี่ ตัวนี้หู แต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสนี่ สายหูพี่น้องนี่
เออ ไปตัว 1,500 ไป
อันนี้งัวผู้ใดนี่แม่นี่
โอ้
เฮ้ย
ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง
บ่ อันนี้สายหูเด้อพี่น้อง สายหูแม่นี่ ผู้ใดสนใจสายหู แม่นบ่นี่
โตโยต้าวีโก้ครับ เป็นของผู้ใดครับ
หาบ่พ้อพี่น้อง
ประกาศแล้วก็เครื่องผมจะเข้า
เห็นหูอยู่แม่หนึ่ง แม่ลูกพร้อม แต่ว่านี่ลูกหูกระทบนี่ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุ หาบ่พ้อ
นี่สองโต
อะไรครับ อย่าซื้อป่ะ ไหน สนใจตัวไหน
เอา
เอา พอดีเว้าสิซื้อกันอยู่พี่น้อง เพิ่นสิซื้อกันอยู่ สิซื้อกันอยู่
ลงมาแล้วเนี่ย เอาที่ไหน
ไปใคร 3,000 5,000
อ๋อ เพิ่นบอกกันอยู่พี่น้อง อ่ะ หูก็เห็นอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่มีเจ้าของพี่น้อง หาบ่เห็นนี่ แต่ว่ามันผู้ใดมันอยู่ไส อ่ะ ตลาดงัวชมพู่บุตรร้อยเอ็ด ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ยกโป้ให้พอเป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับ